โดนนะ อุ้ย ใครอะเมื่อวานก็โดนแล้วรอบนึง เมื่อวานก็โดนปิดไปเรียบร้อย
ป้ายแดงป้ายแดง
อุ้ย ไหมพรมสเวตเตอร์จ้ะ
เขาเรียกว่า
ไหมพรมใส่เป็นแบบแนวมินิมอลนะคะ ลูกค้าผู้หญิงใส่ก็ได้ผู้ชายใส่ก็ได้นะ โอโล ตัวนี้ผู้หญิงจะใส่เป็นแบบว่า over over นิดนึงได้เลยนะ ตัวนี้งานใหม่ป้ายสวย
ปกติเป็นของผู้ชายใช่ไหม
ใช่ แอล แอล บี ใช่ มันคืองานผู้ชายที่ผู้หญิงเอามาใส่แบบเป็น over over นะคะ มันเป็นไหมพรม
เป็นไหมพรมผู้ชายนะลูกค้าหญิงใส่ได้แต่มันออกมาเป็นของผู้ชายนะ
แบบมินิมอลมินิมอลเรียบเรียบ
เออเนี่ยผู้ชายใส่ได้ลูกค้า นี่ มีทั้งซิปทั้งสวมรวมกันนะลูกค้า
เหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมเลย สวยทุกปีนี่ Ralph Lauren มาอีกแล้ว
ซิปสวมรวมกันค้าขาย
มีทั้งซิปทั้งสวม สวยเหมือนเดิมเลยลูกค้า
เดี๋ยวจะ
นี่ลูกรีวิวส่งฟรีให้เหมือนเดิมนะคะ
โปโล
โปโลอีกแล้วโอ้ยโปโลออกสามตัวแล้วอ่ะ
โปโลนะลูกค้า
Top and Barrow
โปโลโปโล
เฮ้ยลูกค้าน่ารักนะคะ งานเหมือนเดิมบางทีแบบสาวๆเอาไปใส่เป็น
เนี่ยลูกค้า
oversize นะคะลูกค้าน่ารัก
ใส่ออกตัวใหญ่หน่อยหนึ่งลูกค้าใส่กางเกงขาสั้นตัวหนึ่งจบ
มันต้องใส่เป็นแบบเออ oversize เดี๋ยวหนาวแล้วนะหนาวควันออกปาก
นี่ เออแจ๊บออกปากออกหูนะลูกค้านะปีนี้นะ
เออน้ำไม่ท่วมหรอกแต่หนาวมากบอกเลย
แคปแคป
ปีที่แล้วหาป้ายนี้กันโอ้ยหมดขายไม่พอ
แคป อืม
พอจะขายไหมพรมผู้ชาย ยู เอส ไปไหนคะมาแล้ว
มาแล้วนะลูกค้านะนี่สวยมากแบบเนี้ย
เออสวยจะตายลูกค้าเนี่ยดูดิ
เนี่ยมาใหม่เลยแหละลูกค้าใหม่สะอาด
ทรงสวยมาก
ไม่ต้องไปซักอะไรเลยนะ
สวยเหมือนเดิม
เนี่ยใหม่เลย
ปีนี้ก็สวย ปีที่แล้วก็สวย
สวยทุกปี
Banana Republic ค่ะ
ไปห้อยไปห้อยนะก็ไปห้อย
แคปอีกแล้ว ป้ายห้อยเยอะเหมือนกันนะพี่การอะ
เออ
ไหมพรมบางไหมพรมหนา โอ้ยนี่วินเทจลายวินเทจเก๋อะลูกค้าดูดิตัวนี้น่ารักมาก
ลูกค้าใหม่
มาอีกแล้วแลนเอ็นจ้านี่
เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปตอนนี้เลือกรับของขวัญได้
วินเท จ
มีเสียงซ้อนนะลูกค้า มีเสียงแทรกนะ
น่ารักมากเลยลูกค้าเนี่ยใส่เป็นแบบว่าสไตล์แบบมินิมอลนะ เอ้ยทำไมจองอยู่แล้วอะ
Dockers ก็มีนะ
แคป
Dockers ก็มี
แคปจ้ะ
แป๊บจ้ะเป็นค้าง
จ็อกเกอร์ ก็มีอูยอะไรอ่ะ มี Dockers ด้วยอ่ะ
เธอก็ดูนี่สิ เนี่ยลูกค้าสวยมาก
สวยเนาะ
ลายสวยมาก สอบเท่าไหรจ๊ะ
สามสองพอยาย
เอ้ยสามพันสองเองลูกค้า
ซื้อสองร้อยลดอีกนะ
โอ้โห
ถ้าวันนี้พออุ้ยลายวินเทจสวยมากลูกค้า
สามพันสอง ส่งฟรีจังอ่ะลูกค้า
เอาตัวรีวิวไป
นี่สวย
นี่ตัวนี้ลายวินเทจสวย
นี่
ใส่เป็นแบบทรงมินิมอลแบบสาวๆ ใส่เป็น oversize ได้นะคะ เหมือนเดิมตัวนี้งานสวยเหมือนเดิมเลย
นี่
ของมาแล้ว แบรนด์เยอะด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นไหมพรมผู้ชาย แต่ว่าสาวๆ ก็ใส่ได้นะคะเป็นทรงแบบโอเวอร์โอเวอร์นะ
สามพันสองสามพันสองเอง L L Bean
สามสองพอ ตัวนี้แบรนด์เยอะแล้วก็ผ้าสะอาดนะคะ เอามาแล้วเหมือนเดิม สวยเหมือนเดิมเลย
สวยทุกปีเลยลูกค้า
สวยทุกปี
เนี่ยนี่ใหม่มากเลยผ้าลูกค้าผ้านุ่มมากเลยตัว
เรามีก่อนเราขายก่อนนะลูกค้า ซี เค มาอ่ามาแล้วจ้ะอ๋อจะบอกว่าตัวนี้แบรนด์เยอะแบรนด์ดีด้วย มาแล้วมาแล้วโปโลไปหลายตัว Gap ออกหลายตัวค่ะ มี Dockers ไปด้วย นี่ American Eagle แล้วก็ Banana Republic ออกค่ะ Saint John Bay Cross and Barrel หลายตัวอยู่ อะไรอ่ะ ไม่รู้ลูกค้า
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกนะ แคป Cherokee ค่ะตัวนี้ Cherokee
อ้าว นี่
Cross and Barrel เห็นไหม
สครับก็สวยลูกค้า
โอ้ยตัวนี้
ใหม่กิ๊บเลย
ลูกค้าหางานแบบมินิมอลตัวนี้ไปนะ เนี่ย J.Crew คอเต่าคอปีนคอจีน คอปก Cross and Barrel คอกลม Old Navy ก็มาออก แบรนด์ชั้นนำทั่วโลกนะคะ ลูกค้าขายได้แน่นอนงานเดรสเนี่ย
โปโลอะไรเนี่ย
โปโลอีกแล้วป้ายห้อยอุ้ยอุ้ยป้ายเป็นยวงเลยจ้ะ
เออป้ายห้อยสวยด้วย
นี่เนี่ยโปโล Ralph Lauren นะคะ Cross and Barrel สีเหลืองสวยมาก สีแดง
ใส่แล้วนะ
Dockers ตัวที่สองออกแล้วนะ
เอ อ
Dockers ซี เค ก็ออกลูกค้า โปโลหลายตัวโปโลป้ายห้อย
เอา เอาไงวะ เอาไหนก็ดี
ฝากให้เราหน่อย
แคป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 จ้าแคปครับ
แคปหลายตัวเลย แคปเพียบเลยอ่ะ แคปเพียบ
เนี่ย Dockers มาอีกแล้วลูกค้า นี่ Dockers อีก
Dockers อีกแล้ว Dockers สามตัวแล้วนะเนี่ย
เออ
Dockers สามตัว ซี เค ไปหนึ่ง Banana Republic Eagle American Eagle
Dockers L L Bean
แอล บี นี่ Dockers อีกแล้วตัวที่สามแล้วมั้ง
เออ
Dockers ตัวที่สามหูกระสอบนี้คุ้ม
สามสี่แล้ว นี่ L L Bean ลูกค้า
แอลแอล บีมาด้วย
ไปหมดแล้วนะ
Banana
ลูกรีวิว
แชทได้นะลูกค้านะ
Republic
อ่า
ยังว่างอยู่นะกระสอบนี้นะ
ส่งส่งให้ไทยอยู่นะลูกนี้ยังส่งไทยอยู่นะลูกรีวิวส่งให้ฟรี
แชทอีกแล้วจ้ะ
มีใครสนใจไหมครับลูกนี้ส่งให้ฟรีนะจ๊ะส่งให้ถึงบ้านเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ลูกรีวิวยังรอได้อยู่นะคะยังว่างอยู่ครับ
ตัวสุดท้ายนะ ตัวสุดท้ายนะ ตัวนี้งานสวยนะลูกค้า
ใครสนใจก็ทาย inbox มาได้เลยครับ
สวยสวยลูกค้า
สวยนะ ตัวนี้ อุ้ยแบรนด์บึมอุ้ยเทขายแล้วว่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ พี่เดเดี๋ยววันนี้เราเอางานกลับ มีสี่ห้าสิบ